Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาติชายทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Valorant มาเล่นบนคอมพิวเตอร์กันนะท่านผู้ชมนะประจำปี 2025 นี้นะครับ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้เราไปที่เบราว์เซอร์ของเราก่อนนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นMicrosoft Edge หรือว่า Google Chrome นั่นเองก็กดไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับให้พิมพ์คำว่า Valorant นะท่านผู้ชมนะ Valorant นะฮะ นี่นะครับพิมพ์แบบนี้เลยนะฮะ ไปใน Google ปุ๊บแล้วเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็จะเจอกับบรรทัดแรกตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมโซนแรกตรงนี้เลยให้เราทำการกดคำว่าดาวน์โหลดเกมนะจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดเกมนะครับกดเข้าไปได้เลยนะจึ๊บ นี่แล้วก็จะเจอกับคำว่าดาวน์โหลดเกมตรงนี้นะครับเห็นไหม กดบันทึกยอมรับทั้งหมดอะไรให้เรียบร้อยก่อนกดบันทึกกดดาวน์โหลดเกมได้เลย มันจะไปโหลดที่มุมบนขวามือนะครับท่านผู้ชมจะขึ้นมาแบบนี้เนาะขึ้นชื่อมาเลยนะครับ กดติ๊กได้เลยนะฮะตรงนี้ นี่แล้วกด yes จากนั้นมันจะขึ้นตรงนี้มานะครับให้เรา install นะเรากด install ได้เลยนะ ตรงนี้ฟึบแค่นั้นเองนะครับไม่ยากนะฮะ install ได้เลย แล้วเรากด yes ได้เลยนะ ถ้ามันขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ นี่กด arrow นะครับ นี่จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะ ให้เราทำการล็อกอินได้เลยนะ เราจะล็อกอินผ่านเจ้าตัวรหัสอะไรก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกนะมันจะมี Facebook Google ในส่วนของ Mac นะครับ แล้วก็ Xbox หรือว่า PlayStation อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะท่านผู้ชมนะเราก็ใส่รหัสลงไปได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะจากนั้นกด stay sign in ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กด ถัดไปตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่นะฮะเมื่อเข้ามาแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะกด accept ตรงนี้แล้วก็กด install ได้เลยนะครับนี่ install มันจะมีให้เลือก language นะเป็นภาษานะครับท่านผู้ชมนะเราก็เลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับแล้วก็กด install ได้เลยนะท่านผู้ชมนะปึ๊บนี่จากนั้นเราก็รอนะครับจนกว่ามันจะโหลดเสร็จเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ Wi-Fi ในการโหลดเนาะมันจะได้โหลดไวนะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ Your game require a system restart to play นะท่านผู้ชมนะ มันแนะนำให้เราrestart คอมก่อนครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแล้วถึงจะเข้ามาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะทีนี้เราก็ทำการ restart คอมนะครับท่านผู้ชมนะหนึ่งรอบนะครับท่านผู้ชมแล้วค่อยมาเล่นนะครับเราก็ไป restart คอมกันเลยนะครับ กดกากบาทออกไปปุ๊บแล้วก็กดเปิดขึ้นมาแล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็ restart ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะเมื่อเรา restart เครื่องคอมหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะเป็นในส่วนของ ไอคอน 2 อันนะครับ Riot Client กับในส่วนของ Valorant นะ เราก็กดเข้า Valorant ได้เลยนะครับโดยไปคลิกเข้าไป ชื่อหนึ่งเขอเถเขอตึงอ่ะ มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าแจ่มจัดแจ่มจริง เย้ โอ้ใช้ได้อยู่คนดูเล่นเนี่ย ชิลเลยแหละชิลเปรี้ยเลยแหละ เอาละอันนี้เราก็รอนะครับรอมันโหลดนะมัน optimize อยู่นะครับ มาเลยเด็กครับทีนี้ฉันเข้าใจแล้ว โอเคก็เล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องไปคิดมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูเอาเป็น Spike Rush ไหม เอาแบบเร็วๆหน่อยนะเอา deathmatch ดีกว่านะคนดูนะชิวๆตึงๆ Come on baby โอ้โหไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะคนดูสำหรับเกมนี้นะสำหรับใครที่กำลังหาเกมมาเล่นผมอยู่ผมแนะนำเลย ใช้ <laughs> ได้นะครับเกมนี้โอเคเลยแหละ นี่มานะครับคนดูโอ้โหเอาเรื่องจัดเดี๋ยวซื้อของซื้อปืนก่อน Vandal โนตึงของเรา Sheriff เอาว่าโอ้โหไม่ได้เล่นนานนะคนดูคิดถึงจัดเลยเกมนี้ เฮ้ย ไหวหัวแตกละหนึ่ง ไม่ได้เล่นนานจัด ไหว โอ้ ล่วง เฮ้ยไม่ได้เล่นนานจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานจัดๆเลยนะฮะ โคตรคิดถึงเกมนี้อุ้ย โอ้โห ยังมีพวกฝีมือเทพๆอยู่หลงเหลืออยู่นะครับคนดู
Dominating.
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง โอ้โหโดนจนได้ บ้าเอ้ย อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหลูกพี่โหดเกิน ไหว สิทธิ์ย่อสิทธิ์ย่อสุดต่อ <laughs> เอาเรื่องจ้าเอาเรื่องจ้าคนดูไม่ได้เล่นนานคนดูนะ อ๋อโอ้โห ลูกพี่ก็คักเกิน มาเลยครับ สวย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Valorant นะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาใช้งานโหลดมาเล่นนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเด้อคนดูสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูเอาจ้าเอาตึงโอ้